ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ผมอยู่กับผม BrightRider นะครับสำหรับคลิปนี้ก็อยู่กับช่วง พรีวิวทอยส์ นั่นเองนะครับ และสิ่งที่ผมจะเอามาพรีวิวกันในคลิปนี้นั่นก็คือ SHFiguarts Kamen Rider Buffa Zombie From นั่นเองนะครับผมก็ก่อนอื่นเลยเนี่ยก็ต้องแจ้งไว้ในคลิปนี้เลยแล้วกันนะว่าช่วงนี้ผมอาจจะลงคลิป late ไปบ้างสักเล็กน้อยหรือว่าอาจจะลงบ้างไม่ลงบ้างนะประมาณช่วง สามสี่ เดือนนี่แหละเพราะว่าปีของผมเนี่ยมันเป็นช่วงฝึกงานนะครับก็เลยแบบฝึกแทบทุกวันเลยก็อัดแบบคลิปรีวิวค่อนข้างที่จะยากสักนิดนึงนะในการหาช่วงแต่ว่าก็จะหาแบบเวลามาอัดให้ได้นะแล้วก็ลงเรื่อยๆนะครับผมจะพยายามไม่ให้มันขาดช่วงมากนะครับก็ต้องขออภัยสำหรับคนที่รอติดตามชมกันด้วยนะเพราะว่าผมก็ค่อนข้างบอกไปหลายรอบว่าจะลงอาทิตย์นั้นอาทิตย์นี้แต่ก็ไม่ได้ลงนะเพราะว่ามันยุ่งจริงๆนะครับผมก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวคลิปนี้เรามาพรีวิวเจ้าตัวนี้กันเลยดีกว่านะเพราะว่ามีหลายๆคลิปแบบอัดแน่นมากๆนะที่ผมจะต้องรีวิวนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่านะฮะมาดูกันที่รายละเอียดกันก่อนนะครับก็รายละเอียดตัวนี้ไม่มีอะไรมากนะแค่บอกว่าตัวของ Buffa เนี่ยมันทำออกมาเป็นในรูปแบบของ SHF แล้วนะครับแล้วก็พูดถึง detail รายละเอียดของเจ้าตัว fig นะว่าแบบเออมีความสวยงามอะไรประมาณนี้นะครับผมแบบแบบสนุกกับการเล่นอะไรประมาณเนี้ยนะครับผมการ action ท่านะครับแล้วก็ไฮไลท์อีกจุดหนึ่งของซีรีส์กีก็คือการเอาไปสับเปลี่ยนนะครับผมกับตัวก่อนหน้านี้อย่างกีดแมกนัมนะครับผมแมกนัมบูทเนาะแล้วก็ตัวของกีด Entry Form นั่นเองนะครับก็สามารถเอาตัวของ Buffa เนี่ยไปสับเปลี่ยนได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมก็มีแค่นี้เลยสำหรับคำอธิบายนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของ Product กันเลยดีกว่านะครับก็จะมีเป็นตัวละหนึ่งตัวนะครับมันก็ต้องให้มาอยู่แล้วเนาะแล้วก็จะเป็นมือเปลี่ยนนะซึ่งตัวนี้ก็จะให้มือเปลี่ยนมาแค่ข้างเดียวก็คือข้างขวานะครับเพราะว่าเนื่องด้วยความที่ว่าตัวของ Kamen Rider Buffa ร่างซอมบี้เนี่ยแขนซ้ายมันจะเป็นกรงเล็บนะครับก็เลยไม่ได้ให้มือเปลี่ยนมานะเพราะว่าในซีรีส์เขาก็ไม่ได้แบบ action ท่าในส่วนของมือฝั่งนี้อยู่แล้วนะครับผมก็ส่วนใหญ่ไอ้มือข้างปกตินี่แหละนะครับก็จะอยู่ที่ข้างขวานั่นเองนะครับก็ให้มาสี่ข้างนะครับผมแล้วก็ตัวอาวุธอย่าง Zombie Breaker นะครับก็จะมีแค่นี้เลยนะครับแล้วก็ต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของ bonus part นะครับก็คือมันเป็นชิ้นที่ติดอยู่ที่ตัวของ Buffa นั่นแหละในการสับเปลี่ยนกับตัวกรีดนั่นเองนะครับคือมีแค่นี้เลยนะครับพวกดวงตาพวกตัวแบบ body ส่วนบนนะครับกับส่วนล่างคือมีแค่นี้เลยนะครับไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ Material นะครับจะมี เอ บี เอส กับ พี วี ซี นะก็มาตรฐานทั่วไปนะครับความสูงนะครับจะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิเมตรหรือว่าสิบห้าเซนนั่นเองก็มาตรฐานเหมือนกันนะครับก็มีประมาณนี้นะครับผมในส่วนของ product เจ้าตัวนี้แล้วก็พวกรายละเอียดยิบๆย่อยๆนะครับผมอ่ะเรามาดูด้านบนกันบ้างดีกว่านะครับสำหรับเรื่องราคานะตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยสี่สิบ เป็นราคาของทางฮ่องกงเขานะ แต่ว่าราคาบ้านเราก็จะอยู่ประมาณ ถ้าเอาล็อตตัวแทนก็ สองพัน ต้นๆนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็เอาวางขายเนี่ยในเดือน หก ปี สองพันยี่สิบสาม นั่นเองนะ แล้วก็เปิด pre ไปแล้วนะครับผมสำหรับตัวนี้นะ เปิด pre ตั้งแต่วันที่ สิบหก เดือน สิบสอง ที่ผ่านมานี้แล้วนั่นเองนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของภาพโปรโมทกันเลยดีกว่านะ ก็ต้องบอกเลยว่าตัวของ Buffa Zombie เนี่ยมีภาพโปรโมทค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับผมมาดูกันที่ภาพแรกนะ ก็เป็นภาพคล้ายๆกับภาพ close up เลยนะครับ ก็จะเห็น detail รายละเอียดของเจ้าตัว fig นะครับ ซึ่งผมมองว่าตัวเนี้ยทำ body แล้วก็สัดส่วนอะไรออกมาได้แบบดีมากๆเลยนะ ใกล้เคียงกับในซีรีส์เลยนะครับ คือถ้าเกิดว่าใครไปดูภาพโปรโมทหรือว่าไลฟ์ของทาง Bandai เนี่ย เราจะเห็นตัวของไทคูนร่างนินจาแล้วแหละ ผมรู้สึกว่าไอตัวของไทคูนอ่ะมันผอมไปหน่อยนะ แต่ว่าตัวของบัฟฟ่าเนี่ยทำออกมาได้ดีเลยทีเดียว แล้วก็ตัวกรีดก็ทำออกมาได้ดีเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็ต้องขอชื่นชมในเรื่องของ detail รายละเอียดของเจ้าตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยด้วยความที่ว่ามันเป็นไรเดอร์สีม่วงนะ ก็เลยแบบจะดูสวยอยู่แล้วอะเออไรเดอร์สีม่วงแม่งสวยทุกตัวเลยจริงๆนะ ก็จะเป็นสีม่วงตัดกับสีส้มนะ ซึ่งในส่วนของสีม่วงของตัวบัฟฟ่าเนี่ยก็จะเป็นสีม่วงแบบสองเฉดนะครับ คือเป็นสีม่วง metallic เป็นแบบแนวเข้มๆหน่อย แล้วก็จะเป็นสีม่วงอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นสีม่วงประมาณแบบสีม่วงอมชมพูอะไรประมาณนี้นะครับผม แล้วก็แซมด้วยสีส้มเล็กน้อยนะ ก็คือมีดวงตาตามแบบร่องหน้าอก คือมันเป็น detail คล้ายๆกับโครงกระดูกนั่นแหละนะ ก็ตามชื่อมันคือซอมบี้ใช่ไหมล่ะ เออ ก็มีประมาณนี้นะครับ อ่ะ อีกภาพหนึ่งก็จะเป็นแบบเต็มตัวนะครับผม ก็ตัวนี้นะครับ <laughs> มันดูแบบโล้นๆนะ เพราะว่าไอ้ครึ่งล่างเนี่ยมันไม่ได้เสียบตัว buckle ใช่ไหม มันเลยดูโล้นๆ ก็คือเป็นร่าง Entry นั่นแหละนะครับ ก็เลยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย detail รายละเอียดมันจะเป็นหนักตรงแบบครึ่งบนซะส่วนใหญ่นะครับผมก็ดูประมาณนี้แหละ มันไม่ไม่ค่อยแปลกตาเท่าไหร่นะ เพราะว่าในซีรีส์มันก็หน้าตาแบบนี้แหละนะครับ สวยงามดีนะฮะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบเอากรงเล็บขึ้นมานะ เท่ๆเลยนะครับ ก็จากที่ดูนะ กรงเล็บน่าจะแบบขยับอะไรได้แบบไม่มากเท่าไหร่นะ น่าจะ limit อยู่พอสมควรนะครับ แต่ว่าวัสดุคิดว่าน่าจะเป็นยางนะ เออ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบเต็มตัวนะครับ ซึ่งเอกลักษณ์ของเจ้าตัวบัฟฟ่าเนี่ยในร่างของ Entry นะ ก็คือจะมีผ้าคลุมในส่วนทางด้านซ้ายนั่นเองนะครับ ก็แต่ละตัวเนี่ยเอกลักษณ์จะไม่เหมือนกันนะ ก็อย่างที่บอกไปนะครับผม ก็ตัวนี้จะดูแบบเท่เลยทีเดียวนะ เออ ตัวนี้ผมชอบนะครับ แล้วก็มาอีกภาพหนึ่งนะฮะ ก็จะเป็นท่า action นะ ถือตัวของ Zombie Breaker นะครับ ก็ไม่รู้ว่าไอตัวที่ดึงเนี่ยมันสามารถดึงได้แบบในซีรีส์หรือเปล่า อันนี้ก็ต้องรอของใหม่ทีหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ นี่ ก็จะเป็นอีกท่าอีกมุมหนึ่งนะครับผม นี่ โคตรเท่เลย เป็นไรเดอร์ที่แบบเท่ชิบหายนะครับผม เท่เหลือเกิน แล้วก็ในส่วนของ detail รายละเอียดของตัว buckle เนี่ยก็ถือว่า แบบมาตรฐานคงยังแบบไม่ตกนะ ถ้าเทียบกับปีของรีไวก็ถือว่ามาตรฐานทำออกมาได้ดีนะครับผมในส่วนของ detail รายละเอียดของตัวเข็มขัดนะครับผมก็ดูดีเลยทีเดียวแหละนะครับ ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าในส่วนของหน้ากากของเจ้าตัวบัฟฟ่าที่เป็นแบบเขาหักเนี่ยไม่รู้จะแถมมากับตัวไหนนะครับ แต่ผมว่ามีแหละนะครับ ก็รอดูกันต่อไปนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นกีดนะครับผมร่างซอมบี้บูสนั่นเองนะครับ ก็ตอนล่าสุดใช้ไปด้วยนะ เออเหมือนรู้ว่าจะต้องขายอ่ะ เออ ก็เลยใช้นะครับ แต่ก็เป็นอีกหนึ่งร่างนะที่สวยดี แต่ผมรู้สึกว่าผมจะ ชอบร่างนี้มากกว่านะ ก็คือเป็นซอมบี้เพียวๆนะครับของตัวกีดนะ จะดูเท่มากๆเลยนะฮะ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ อีกรูปหนึ่งก็จะเป็นตัวของ Buffa Entry นะครับ ซึ่งก็ต้องเอาตัวของ Geed Entry ที่มันจะออกในเดือนสามนะ เออ เอามาสับเปลี่ยนเล่นกันนั่นเองนะครับ ก็แม่หัวการค้าเหลือเกินนะ Bandai นะครับ ฉลาดฉลาด เออ ชอบนะครับ อ่ะ ก็ภาพโปรโมทจะมีประมาณนี้ แล้วก็โดยรวมทั้งหมดจะมีประมาณนี้นะสำหรับตัวของ SHF ตัว Buffa Zombie Form นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปที่ช่วยในการตัดสินใจของใครหลายๆคนที่อาจจะยังลังเลอยู่นะ เพราะว่าตอนนี้ที่ผมอัดอยู่เนี่ยมันก็ยังสามารถกดของได้อยู่นะ เออ ก็ในแอปส้มนั่นแหละ เออ ไปกดกันได้นะครับ ถ้าเกิดว่าแบบใครคอซีรีส์นี้นะครับ ก็ไม่ควรพลาดนะฮะ อ่ะ ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับการพรีวิวในคลิปนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเองนะ ก็ยังไงฝากกันกด Subscribe เยอะๆนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมนะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับ คลิปหน้าจะมารีวิวหรือว่าพรีวิวอะไรก็ฝากติดตามชมกันด้วยนะครับผมคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ